การดูว่าใครยิ้มจริงหรือว่ายิ้มปลอม มันไม่ได้ยากเลยครับ วันนี้เรามาดูกันว่าใครยิ้มจริงหรือว่ายิ้มปลอม เราจะสังเกตเห็นว่า คนที่ยิ้มแบบจอมปลอม หรือว่ายิ้มแบบไม่จริงใจ มุมปากจะยกเหยียดไปอยู่อีกข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่ง และสายตา การยิ้มดูไม่เป็นธรรมชาติจะรู้สึกเกร็งๆเมื่อมอง เมื่อเรากำลังสังเกตคนคนหนึ่งและอยากรู้ว่าเขากำลังยิ้มจริงใจหรือเปล่า มันมีกุญแจ3อย่างครับก็คือ เมื่อเขายิ้มแล้ว ปากทั้งสองข้างริมฝีปากทั้งสองข้างจะยกเหยียดอย่างเต็มที่ และจะเห็นรอยย่นที่ริมฝีปากอย่างเต็มที่ เห็นดวงตามีรอยย่นอย่างเต็มที่เหมือนกันครับ ดวงตาเป็นประกาย และดูเป็นธรรมชาติ